วันนี้เรามารีวิวฮีโร่ที่มีชื่อว่าหนีวาใน เอช โอ เค กัน เป็นฮีโร่ที่ยังไม่มีใน อาร์ วี นะ แต่มันเหมือนกับซีเนียลผสมกับดีเลก ผสมยอนแล้วก็อิชานิดหน่อย บอกเลยว่าเล่นสนุก skill ติดตัว ถ้าเราโดนโจมตีเราก็จะมีโล่แล้วเราก็จะวิ่งไว เหมือนพลังแฝงโล่ใน อาร์ วี นั่นแหละ ท่าหนึ่งเป็นการปาลูกบาศก์ออกไปเหมือนกับของดีเลกเลย แต่จะผลักไกลกว่าดีเลก ปาไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะแยกออกมาเป็นเครื่องหมายบวก สร้าง damage ที่ค่อนข้างจะรุนแรง ท่าสองเป็นการสร้างลูกบาศก์ขึ้น ถ้าสร้างเสร็จปุ๊บ มันสามารถจะบล็อกทางได้ เหมือนกับเห็ดของอีชา แล้วก็จะระเบิดเห็นไหม สามารถบล็อกทางศัตรูได้ มันจะติด เนี่ยเห็นไหม ไวโอเลตไม่สามารถจะเดินได้ แล้วก็ระเบิดตุ่ม เหมือนเห็ดอีชาเลย เนี่ยเห็นไหม ติด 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 ความลับอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราวางครอบศัตรู มันจะเด้งออกมา ก็ผลักเขาป้อมไปสิคะ ระวังดีๆนะ อยู่หน้าป้อมตัวเนี้ยระวังโดนมันผลักเข้าป้อม ท่าสามเป็นการ warp เหมือนซีเนียล แต่เราจะสามารถเลือกตำแหน่งได้ว่าเราจะ warp ไปตรงไหน เราสามารถมองได้ แต่ข้อเสียที่เหมือนวงของซีเนียลนะ คือศัตรูจะมองเห็นสัญลักษณ์ ถ้าเตี่ยวเซียนเห็นเนี่ยก็คือสามารถวางดักได้ แต่ว่านะ มันก็มีวิธีแก้อยู่ สมมุติว่าเราจะ warp ไปตรงนี้ แล้วเราก็มอง อุ๊ย เห็นเตี่ยวเซียนเดิน เห็นปะ มันจะ cancel warp ให้ ถ้าเราแบบว่าจะ warp แล้วเห็นท่าไม่ดี โอ้ แล้วมันดงตีนเนี่ยว่ะ ขยับ แค่เนี้ย ก็จะ cancel แต่เราก็จะเสีย cooldown นะ มีอีกวิธีหนึ่งก็คือเราก็แค่ skill เออ skill ก็เป็นการ cancel ท่า warp ได้ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าถ้าเรา warp ไปเนี่ยศัตรูจะสามารถขัดได้ไหม แต่น่าจะขัดได้แหละ เพราะนั้นก็หลบดีๆในการ warp ulti นี่โคตรชอบเลยขาเมก็ไม่ฮ่า มันคือ ulti ดีเลก แต่สามารถยิงได้ทั่ว map เหมือนยอน โคตรฟินเห็นไหม ทั่ว map เลย แต่ hitbox นี่รู้สึกเหมือนดีเลกจะใหญ่กว่านะ แต่นี้จะเล็กกว่าแต่มันไกลทั่ว map ฉันว่าคุ้มนะ ความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้า ulti โดนศัตรูจะเปิด map ชั่วคราว วางตุ๊กตานาคอสแล้วก็ตุ๊กตาชักหน้าไว้ในพุ่มนะ แล้วก็จะคาเมคาเมห้าใส่พุ่มนะ มันจะเปิด map สาม สอง หนึ่ง ขาเมคาเมห้า เห็นไหม นาคอสกับชักหน้าโดนเปิดพุ่ม เลิศมากอะแก ฉันชอบ ใช้รัด Dark Slayer ก็ได้นะเนี่ย combo สอง หนึ่ง แล้วก็ขาเมคาเมห้า สอง หนึ่ง ผลักออกไป คาเมคาเมห้า หลักๆเลยนะคือท่าหนึ่งอะต้องให้โดน เพราะท่าหนึ่งมันจะเป็นการผลัก มันจะติด mini stun เล็กน้อย มันจะไม่สามารถหลบจาก ulti เราได้ เว้นแต่มันจะมี flicker หรือล้างสถานะนะ นี่แน่ สมน้ำหน้าไวโอ ก็จะพาไปดูในเกมจริงแล้วกันนะว่ามันจะเล่นยังไงนะ มันจะรอดไหม คำเตือนคลิปที่คุณได้เห็นต่อไปนี้เป็นการเล่นครั้งแรก
ตัวนี้สวยจังแฮะ มันเล่นไงวะ เดี๋ยวค่อยไปด้นสดในเกมแล้วกัน
แบบที่ไม่ได้อ่าน skill ตัวละครไม่ได้ไปเรียนรู้ไม่ได้เข้าโหมดฝึกเลย
เฮ้ยฉันกด mage ก่อนนะเว้ย ทำไมอ่ะเฮ้ย มีหลายตี
มันเปิดให้เล่นฟรีปุ๊บก็เล่นปั๊บไม่ได้องค์ไม่ได้อ่าน
อี mage สร้าง creep กูกดก่อนเฮ้ย
เพราะฉะนั้น
คือกูต้องกูก็ยังไม่รู้ skill ตัวนี้แต่
คลิปช่วงต้นที่ฉันอธิบาย combo ละเอียดนั้นคุณจะไม่ได้เห็นในคลิปนี้
แต่คือมันไม่สามารถกดไอ้นี่ได้เว้ยเฮ้ย
คือฉันเล่นเกมนี้จบแล้วก็ค่อยมาอัด combo get ไหม
มันเลือกแล้วเลือก เลย มันกดเบียดไม่ได้ทำไม
เพราะฉะนั้นมันจะโบบานิดนึง
กูต้องรอนะ
หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะ
อ้า
roam อีกแล้วเหรอ กูเพิ่งเล่นตัวนี้ครั้งแรก skill กูยังไม่รู้เลยมันทำอะไรได้ อัพอะไรวะเนี่ยทำไมมันมีสี่อันเลยเหรออีหยังวะหวัดดียอน ตัวใครตัวมันนะเว้ย อะไรเนี่ยท่าหนึ่งฮะ ฮะ ตีปกติสวยดีนะ อืม อ้อเหมือนจะผลักออกไปแล้วก็ระเบิดเหรอ อืม ท่าสองเหรอ อืม ฮะ อะไรเนี่ย เทสแลกเวอร์ชันสีส้ม อ้าว แล้วก็ระเบิดไปแล้ว หืม warp ได้เหรอ กว่าจะลงมา เพื่อนตุยหมดแล้วมั้ง ย้อนย้อนย้อน วาง เออ และ เอ๊ะ ขาไม่ก็ไม่ห้า <gasps> ดิเลก นั่นคือดิเลกใช่ไหม ไม่น่าใช่ ดิเลกเรา มันสั้นกว่า อันนี้เหมือน ulti ยอนเลย แจ๋ว ยอน ฉันเป็นแค่ mage ตัวน้อยๆ นาย มันไม่มีเกาะป้อม มันไม่มีเกาะป้อมยอนนายนิดนึง นายหยุดซอยนกแล้วก็มาซอยป้อมได้ไหม ซอยป้อม โอ้ยถ้ามึงไม่มาตีนกนะ ป้อมแตกไปแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงร้องแห่งความสิ้นหวัง ช่วยด้วย ช่วยด้วย นาคอส นาคอสบอกโจมตี นาคอส นาคอสเปิด นาคอสเปิด วางลูกบาศก์ไว้แล้ว วางลูกบาศก์ไว้แล้ว ขาไม่ก็ไม่ห้า ชีลาดไม่ได้สักตัว พอจะเข้าใจแล้วว่ามันต้องทำยังไง แต่อีเปน่ามันนี่ปีน่าไอ้น่าน่ารำคาญว่ะดูมึงรอก่อน กูจะออกตัดเลือดมาตัดมึง มานี่มานี่ย้อนซอย ซอยย้อน ซอยยิกยิกเลย แจ๋ว ขาเมขาเมอืมจะลาดมังกรก็ไม่ใช่เรื่องเนาะ หืม บวกกันอยู่ตรงนั้นเหรอคาเมคาเมฮ่า โดนไหมนั่นทำไมนาคอสกูตุยเย่วะ โดนไหม เออ ขึ้น assist แปลว่าโดน อ้าว และเซริก้ายิงฟรีโคตรเจ็บเลย ฮ่า ฮะเจ๊เจ๊เจ๊เรือหางยาวเรือยาวเรือยาวอ้า แอก ปาดซ้ายปาดขวามาหากูเฉย อ่า warp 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 ตรงนี้หวัดดีจากกลางดงเลยหวัดดีคิกซี่จ้าเอ๋ อะไรโดนดัน โอ้ ไม่นะ มีหลายตีกู แต่กูกับยอนก็ยังรอดเนาะ เทสแลกสีส้ม ลูกบาศก์สีส้ม เหมือนมันจะ hitbox กันคนได้นะ อืม ขาเมคาเมคาเมฮ่า โดนใครวะนั่น แต่กูไม่เอามึงไปชิวๆไอตัวไก่กำแพง ทั้งเรือหางยาวแล้วก็ไต่กำแพงอะไรนักหนาวะ น่ารำคาญจริงๆ แล้วก็เซริก้านี่ก็ โอ๊ยกูปาไม่โดน อ้า โอ้ มันมาตั้งป้อมอะไรตรงนี้ผลักออกไป มิลาตี้จัดการมันมิลาตี้มิลาตี้ได้ไหมมิลาตี้ตูม super creep ยาไปอีเปน่าไปชิวๆอะไรในเรือหางยาวอะไรฮะฮะ ติดเหรอติดจริงด้วยว้าว hitbox ติด จัดการมันทุกคนนาคอสจัดการนาคอส เออเดี๋ยวนะ ฮะ ฝั่งเราก็มีเรือหางยาวเหรอเชียร์ไม่รู้เนี่ย ไม่สิฝั่งเรามี offlane เนี่ยเหรอกูไม่เคยเห็นหน้าแม่งเลย ย้อนกูจะร้องทำไมโอเคน่าร้องแล้วย้อนย้อน ไม่ย้อนฮะเดี๋ยวกูจะว่าทำไมเนี่ยนาคอสพระเอกพระเอกนาคอสพระเอกในเวลาชมพระเอก แต่ก็เก็บไอตัวไต่กำแพงไปได้อยู่โอเค กูนี่รั่วสุดๆเลยไม่มั่นใจอะว่ากูจะปกป้องเพื่อนได้อะ ยิงมันเลยยอนยอนยิงมันเลยยิงมันเลยเขาจะช่วยเอาใจช่วยนะยอนยอนเขาจะเอาใจช่วยเขาจะเอาใจช่วยจัดการมันจัดการมันเลยยอนยอน ยอน ยอนบอกแบกคนเดียวไม่ไหวฉันมันกำลังจะตายแล้วมันพิมพ์อะไรมาเนี่ยกูอ่านไม่ออก ข้อดีของการเล่นเซิร์ฟจีนก็เงี้ยแหละกูไม่รู้ไงว่ามันจะพูดอะไร ไม่นะยอน มึงทำยอนกูเหรอขาไม่ก็ไม่ฮ่าโดนไหมนั่น ไม่โดนว่ะ เหมือนนาคอสจะไปไล่เก็บคิกซี่ฮะอ่าเมคไม่ฮ่า ไล่นาคอสกำหมัดกับสิ่งนี้อะไรเซริก้าอะไรอะไรดันออกไปไปซะ เรามีระยะไกลสองตัวเลยฮะคาเมคาเมฮ่ากับฟิลเดอร์ซันยอนเนี่ยสถานการณ์เราก็ดีทำไมเราโดนมันฝ่ายขึ้นบ้านวะเนี่ยฮะทำไงได้เนี่ยทำไงดียอนยอนเข้ามากับหมู่บ้านยอน กูมากับหมู่บ้านจริงๆแล้วเมื่อกี้กู flicker ทำไมกูไม่รู้มั่วแต่เรือหางยาวไปเลยเรือหางยาวมันมีประโยชน์แล้วครั้งนี้ยังมีประโยชน์แล้ว จะกัดไปเนอร์แม่งช่างแม่งอย่าไปยุ่งกับเปน่าเลยแล้วเรือหางยาวฝั่งนู้นแม่งมา ยอนยอนช่วยยอนด้วยตัดเลือดตัดเลือดตัดเลือดช่วยยอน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  เก็บหมดตี้ว่ะอ่าขาไม่ค่ะไม่ห้า คิกซี่เรามาคุยกับล่างมะม่วง เรือหางยาวเข้าไปแล้วเรือหางยาวเรือหางยาวยอนยิงฟรียอนยิงยิงยิงแต่อะไรฮะตัวแต่กำแพงเรือหางยาวฝั่งนู้นมาย้อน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 อะไรมันมีเกิดย้อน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 อะไรเนี่ยล็อกชิวเคียวหรืออะไรโอ้ จบไหม อะไรอีกเนี่ยไปพ้นอ้า ย้อนย้อน ลาก่อนย้อนเฮ้ยมีคนขึ้นแท็กซี่มาว่ะอะไรเนี่ยฮะฮะ ขาเมคาเมฮ่า <laughs> โอเค ตัวปัญหาไปแล้ว มา ไม่มี carry พวกมึงก็ไล่ประโยชน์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  <laughs> เก็บหมดตี นาคอสได้ไหมโธ่จะล่าช็อตซะหน่อยชีนาคอสบอกเฮ้ย คลิกซี่ตัวให้แล้วกูให้มึงไปแล้วตัวนี้กูขอก็ได้คาเมห้าจบเกมฮู้ฮู้สนุกอ่ะฉันชอบนะสนุกสนุกฉันชอบถ้าใครเล่นดีเลกแล้วมาเล่นตัวนี้น่าจะได้นะเกมนี้ยอนแบกจะขอบคุณนะจ๊ะเอาล่ะตอนนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าหุ่นป๋องแปงน่ารัก